ศูนย์สร้างทางสงขลา เดิมชื่อศูนย์เครื่องมือกลสงขลา ก่อตั้งขึ้นตามโครงการช่วยเหลือเกี่ยวกับงานทางหลวงภายใต้แผนโคลัมโบ เมื่อปีพุทธศักราช 2508 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกฝนวิศวกรและพนักงานในระดับต่างๆ ให้มีความรู้ความชำนาญในการสร้างทาง การใช้ การบำรุงรักษา ซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ ที่ใช้ในการสร้างทาง และช่วยก่อสร้างทางหลวงเชื่อมโยงท้องถิ่นต่างๆ โดยเฉพาะที่ทางหลวงแผ่นดินมิได้ผ่านเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแก่ภูมิภาคเป็นอย่างมาก โดยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น ศูนย์สร้างทางสงขลา ได้ก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 408 สายสงขลา จะนะ นาทวี เป็นสายแรก ตั้งแต่พุทธศักราช 2508 ถึง 2511 รวมระยะทาง 52.50 กิโลเมตร มาตรฐาน S3 และใช้งบประมาณทั้งสิ้น 56.10 ล้านบาท ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ศูนย์สร้างทางสงขลาได้ดำเนินการก่อสร้างทางหลวงสายต่างๆ จำนวน 53 สายทาง ระยะทางรวม 1,039 กิโลเมตร งบประมาณรวมทั้งสิ้น 3,472 ล้านบาท ศูนย์เครื่องมือกลสงขลา ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2508 โดยพณท่านนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย จอมพลถนอมกิติขจร และเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนรัฐบาลญี่ปุ่น ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์สร้างทางสงขลา ตามคำสั่งกรมทางหลวงที่จ. 1.9/2528 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 2528 ศูนย์สร้างทางสงขลา ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ที่ 10 ถนนกาญจนวนิช ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา บริเวณที่ตั้งมีเนื้อที่ทั้งสิ้น 58 ไร่ ปัจจุบันมีข้าราชการจำนวน 43 คน มีลูกจ้างประจำจำนวน 110 คน มีพนักงานราชการและลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 188 คน มีจำนวนเครื่องจักรกลและยานพาหนะรวม 140 คัน ศูนย์สร้างทางสงขลา แบ่งการบริหารงานเป็น 6 ฝ่าย 1. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. ฝ่ายสำรวจและออกแบบ 3. ฝ่ายแผนงาน 4. ฝ่ายควบคุมงานก่อสร้าง 5. ฝ่ายตรวจสอบและวิเคราะห์ทางวิศวกรรม 6. ฝ่ายเครื่องกล นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง มีผู้อำนวยการศูนย์ท่านแรกคือ นายสังวาน วงศ์วรรณ จวบจนปัจจุบัน นายวิชัยรอบคอบ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ลำดับที่ 14 จากอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 ที่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดสงขลา เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หลายแห่งเป็นบริเวณกว้าง เหตุการณ์ในครั้งนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่ 21 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 โดยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงรัฐทางภาคเหนือของประเทศมาเลเซีย และพื้นที่ซึ่งได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดคือเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยเส้นทางคมนาคม และระบบสาธารณูปโภคถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เกิดความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนธุรกิจในเมืองหาดใหญ่อย่างรุนแรง ภาวะน้ำท่วมในครั้งนั้นได้คลี่คลายลงประมาณวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 จากนั้นจึงมีการเร่งซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคต่างๆ อย่างเร่งด่วน ศูนย์สร้างทางสงขลาซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในพื้นที่ได้เข้าร่วมช่วยเหลือในเหตุการณ์นั้นด้วยวันที่ 26 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2547 แผ่นเปลือกโลกบริเวณท้องทะเลใกล้หัวเกาะสุมาตรา ได้เคลื่อนตัวในแนวดิ่งทำให้เกิดคลื่นยักษ์โถมเข้าสู่พื้นที่ชายฝั่ง และเกาะต่างๆในฝั่งทะเลอันดามัน ชายฝั่งตะวันตกทางภาคใต้ของประเทศไทย สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นอันมาก
16 ธันวาโลกโศกสลด กับอันดามัน
ศูนย์สร้างทางสงขลา ได้ระดมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกล เร่งรุดเข้าสู่พื้นที่ภัยพิบัติ ปฏิบัติงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ส่วนหนึ่งทำหน้าที่บนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ และอีกส่วนหนึ่งทำหน้าที่บริเวณ บ้านเขาหลักจังหวัดพังงา
ก็มืดมั ว สิ่งเหนือประดาตัว ชีวิตล่มสลาย คนอาจมองไกล ไกล ได้เพียงสุดขอบฟ้า
ขอบทะเล อันดามัน
อย่าเพิ่งสูญสิ้นศรัทธาและความฝัน
หนทางชีวิตยังอีกยาวไกล ธรรมชาติอาจลึกและยากที่คนจะเข้าใจ แต่คงไม่ ลึกเกินไป ที่คนจะเรียนรู้
แม้นความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์สร้างทางสงขลายังคงปฏิบัติหน้าที่ภารกิจในความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง ด้วยความระมัดระวัง แต่กระนั้นก็ตามเหตุการณ์ร้ายได้เกิดขึ้นกับนายดำพรหมภักดี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโครงการสายสุไหงปาดี ถึงบ้านสามแยกถูกลอบทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบ ยังความเสียใจสู่ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก ผู้อำนวยการศูนย์สร้างทางและคณะได้ลงพื้นที่ในทันทีเพื่อปลอบขวัญให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัย ปัจจุบันศูนย์สร้างทางสงขลา ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงภัยจำนวน3โครงการคือโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองปัตตานี โครงการก่อสร้างทางสายบ้านสากอถึงบ้านเกียร์ และโครงการบูรณะและปรับปรุงทางหลวงสายสุไหงปาดีถึงบ้านสามแยก เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลในการร่วมพัฒนาพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบ กรมทางหลวงและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยศูนย์สร้างทางสงขลา ได้จัดโครงการฝึกอบรมพนักงานขับเครื่องจักรกลงานก่อสร้างทางสำหรับประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการพัฒนาฝีมือและสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอีกนัยยะหนึ่ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
งานที่ทำเพื่อประโยชน์อันยั่งยืนของประชาชนอย่างแท้จริง แม้จะไม่มีผู้ใดรู้เห็น หรือยกย่องสรรเสริญก็ตาม แต่ผลของงานที่ปรากฏเป็นความเจริญมั่นคงของประเทศชาตินั้น เป็นสิ่งที่ผู้กระทำจะชื่นชมยินดีได้ทุกเมื่อ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทุกฝ่ายทุกคน จึงควรจะได้ทราบตระหนักในประโยชน์ของงานที่ทำ และภาคภูมิใจได้เต็มที่ในผลงานที่ได้ทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งที่จะทำต่อไปในอนาคต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะมุ่งสู่ความเป็นองค์กรชั้นนำด้านงานทาง เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาวิศวกรรมการทางที่สนับสนุนยุทธศาสตร์จังหวัด กลุ่มจังหวัด และกรมทางหลวง โดยก่อสร้างและบูรณะปรับปรุงทางหลวง เพื่อสนับสนุนการคมนาคมขนส่งให้ได้มาตรฐาน ประชาชนได้รับความสะดวกปลอดภัย รวมทั้งดำเนินการงานเร่งด่วนฉุกเฉิน และงานกรณีพิเศษ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ด้านวิศวกรรมงานทาง